ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันชิงตำแหน่งสุดยอดเจ้าแห่งความเร็วแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างรถปอร์เช่กับจรวด ผู้ท้าชิงฝ่ายแดงได้แก่รถยนต์สีดำที่มีความเร็วเครื่องยนต์หลายร้อยแรงม้าครับเดินทางไกลมาจากมิวนิกเลยทีเดียวส่วนผู้ท้าชิงฝ่ายน้ำเงินเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงของจีนเป็นส่วนประกอบของดินปืนที่นิยมใช้ในการเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างที่เห็นกันว่าในตอนนี้ Professor อีวานกำลังวุ่นอยู่กับการบรรจุดินปืนสูตรพิเศษที่ทำให้จรวดลำนี้พุ่งออกไปได้ไกลถึงดวงจันทร์เลยทีเดียวครับทราบไหมครับว่าเมื่อก่อน Professor อีวานของเราเคยทำงานเป็นคนเลี้ยงห่านอยู่ที่โรงนาในโปแลนด์มาก่อนเคยได้ร่ำเรียนวิชาการทำจรวดที่มีคุณภาพมาจากที่นั่นทำให้เราได้ทราบว่าจรวดก็คือจรวดไม่ใช่ครับจรวดจะพุ่งได้เร็วขนาดไหนนั้นขึ้นอยู่กับอัตราความเร็วสุดท้ายครับจรวดของเรานี้ต้องใช้เวลา ห้า วินาทีเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วน Professor ซูซานน่านั้นยืนประจำที่อยู่ที่ระยะ หกสิบ เมตรซึ่งก็คือจุดสตาร์ทต่อเนื่องส่วนที่จุดสตาร์ทเริ่มต้นนี้จรวดจะติดไฟโดยอัตโนมัติแล้วก็พุ่งออกไปทันทีระยะทางในการแข่งขันของเราก็คือ หนึ่งร้อย เมตรครับใครมาถึงเส้นชัยก่อน ก็แน่นอนว่าต้องเป็นผู้ชนะ อ่าสัญญาณนั่นแสดงว่าทีมงานของเราพร้อมแล้วล่ะครับเราจะเริ่มกันสักที แล้วก็ประจำที่ระวังไป อ่าฮะผู้เข้าแข่งขันของเราเข้าเส้นชัยแล้ว แต่ใครคือผู้ชนะล่ะเนี่ย
ค่ะแน่นอนว่าการบันทึกภาพของเราคงจะบอกอะไรไม่ได้มากแต่เราได้ฉายภาพการบันทึกการแข่งขันนี้ให้ผู้ชมในห้องส่งได้ชมก่อนเริ่มรายการนี่เองพร้อมคำถามที่ว่าคุณคิดว่าใครคือผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ใครที่เร็วกว่าขอบอกว่าผลการแข่งขันของเรานั้นชัดเจนนะคะ และตอนนี้ก็มาถึงคำถามสำหรับคุณสองคนบ้างว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชมในห้องส่งคิดว่าผู้ชนะในการแข่งขันเมื่อครู่นี้คือข้อหนึ่งรถปอร์เช่ ข้อสองจรวดหรืออาจจะเป็นไปได้ก็ได้ว่าข้อสามไม่สามารถตัดสินได้เพราะเร็วเท่ากันทั้งคู่ผู้เชี่ยวชาญด้านรถของเราต้องมีคำตอบแน่ๆเลยค่ะ
คนส่วนใหญ่คิดว่าใครเร็วกว่าเลยเขาอาจจะคิดแบบนี้คือรถปอร์เช่อยู่บนดินน่าจะช้ากว่าจรวดที่อยู่บนอากาศนะครับ
และคุณคิดว่าข้อไหนคะ
คนส่วนใหญ่น่าจะคิดว่าจรวดนะ
อ่าฮะ
ข้อสองครับ
แล้วคุณคิดเหมือนกันหรือเปล่าคะหรือว่าคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะคิดแบบนี้
อืมส่วนตัวผมคิดว่าไม่สามารถตัดสินได้นะทั้งรถและจรวดมาถึงเส้นชัยพร้อมกันแต่ในเมื่อคำถามถามเกี่ยวกับความคิดของคนส่วนใหญ่ผมก็คิดว่า
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะตอบว่าจรวดครับผมเลือกข้อสองแล้วกัน
โอเคดีค่ะเราจะเลือกข้อสองจรวดให้คริสเตียนแล้วอเล็กซานดราล่ะคะ
ค่ะฉันขอบอกว่าเออฉันคิดคนละแบบนะคะ จากที่ได้ชมภาพการแข่งขันเมื่อกี้ ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเห็นได้ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นภาพที่ถ่ายในแนวมองตรงตลอดไม่ได้มีภาพจากมุมอื่นเลย ฉันจะไม่พุ่งความสนใจไปที่คำถาม แต่ขอพุ่งเป้าไปที่การแข่งขันที่ดูเมื่อกี้นี้แทนนะคะ ฉันคิดว่าผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะตอบว่าทั้งสองอย่างเร็วเท่ากันนะคะ
โอเค ข้อสามไม่สามารถตัดสินได้ เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้นเรากลับไปชมภาพการแข่งขันอีกครั้งดีกว่า
เมื่อกี้ดูทันกันหรือเปล่าครับถ้ายังมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าทั้งรถและก็จรวดออกจากจุดสตาร์ทพร้อมกันเลย ครับผมจะให้คุณผู้ชมชมภาพช้ากันชัดๆอีกครั้งครับ เห็นไหมครับว่า ทั้งรถและก็จรวดมาถึงเส้นชัยพร้อมกันพอดีเลย ครับถ้าวัดกันที่ทั้งความเร็วรถแล้วก็จรวดเข้าเส้นชัยพร้อมกันแต่ว่าผู้ชมของเรากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเห็นไม่ตรงกันเพราะว่าส่วนใหญ่คิดว่าจรวดเร็วกว่ารถนะสิครับสำหรับการทดลองนี้ เราก็ได้ผลสรุปแล้วว่าทั้งรถปอร์เช่แล้วก็จรวดนั้นมีความเร็วเท่ากันเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะอันที่จริงการทดลองนี้ไม่ได้ต้องการหาคำตอบว่าใครกันแน่ที่เข้าเส้นชัยก่อนที่เป็นแค่กลลวงของเราเท่านั้นเองครับสิ่งที่เราต้องการทำการทดลองนั้นแทบจะเป็นคนละเรื่องเลยครับเพราะว่าเราต้องการทดสอบการรับรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับความเร็วของวัตถุสองสิ่งที่มีขนาดไม่เท่ากันกลุ่มตัวอย่างของเราก็คือผู้ชมในห้องส่งครับเราได้กำหนดให้ทั้งรถและก็จรวดเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากันอย่างที่ได้ทราบกันแล้วแต่ว่าผู้ชมส่วนใหญ่กลับเห็นว่าจรวดนั้นเร็วกว่าแล้วก็ถึงเส้นชัยก่อนทุกคนสายตาสั้นกันหรือเปล่าครับไม่ใช่หรอครับเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทฤษฎีการรับรู้คือว่าในเรื่องการรับรู้ความแตกต่างด้านขนาดของวัตถุของเรตินานั้นเราจะรับรู้วัตถุที่มีขนาดใหญ่มากกว่าขนาดเล็กจากการทดลองของเราก็หมายถึงรถไม่ใช่จรวดดังนั้นเราจึงรับรู้ตามสัญชาตญาณว่าจรวดเคลื่อนที่เร็วกว่ารถเพราะว่าสายตาของเราพุ่งเป้าไปที่รถเป็นหลักมากกว่าจรวดนั่นเองเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับเราบ่อยๆครับเป็นเรื่องของการกะระยะความเร็วของวัตถุคลาดเคลื่อนนั่นเองเช่นการขับรถข้ามรางรถไฟหลายครั้งมีอุบัติเหตุที่บริเวณนี้เพราะคนส่วนมากชอบคิดว่าขับรถข้ามรถไฟได้ทันก่อนที่รถไฟจะมาถึงเพราะว่ารถไฟใหญ่กว่ารถยนต์ก็น่าจะเคลื่อนที่ช้ากว่าจริงไหมผมจะสาธิตให้ชมอีกครั้งในห้องส่งของเรานะฮะ
โอ้
ครับ
อืม
จรวดนี้จะออกไปจัดการบอดี้การ์ดของคุณวูฟที่อยู่ด้านนอกนะครับ ต่อไปเราจะมาขับรถปอร์เช่ข้ามศีรษะทุกท่านแบบจรวดเมื่อกี้นี้บ้างดีไหมครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ Professor คาโรยังสอบใบขับขี่ไม่ผ่านนะครับแย่จริงๆเลยแต่ว่าผมชอบเสื้อของคุณวันนี้จังเลยครับคุณเอริชมันครับ